โอ้ย ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องขัน อัศจรรย์โลกบ่เที่ยง มีแต่ข้อยแต่เงียง มีแต่ยางอวยโค้ง คันไปนาง อยู่บ่เซา อยู่บ่เซา น้อยน้อง อันนี้ละเพิ่นจะมาฟังพาทีคัมภีร์ก้อมซ้อมมาดลค้นความเก่า คัมภีร์เพิ่นก็เว้าโบราณเฒ่าเพิ่นกล่าวมา เพิ่นว่าน้ำสิท่วมฟ้า ปลาสิแล่นกินดาว ชีวิตคนบ่ยืนยาว คือแต่คราวหลังกี้ คิดเบิ่งดู 2,000 ปีเลยพ้น ชีวิตคนแต่คราวก่อน เพิ่นบ่เคยเดือดร้อนอาวรณ์ยุ่งแต่อย่างใด อายุขัยล่วงได้ 500 ขวบปีปลาย ฝูงตายายแต่คราวหลังพุ้น อายุยืนหลายร้อย บัดนี้ถอยมายังเพียง 20 ปีก็หัวหงอก อายุยืนบ่ฮอดร้อย มาถอยยังอยู่เคิ่งเดียว พ่อแม่เอ๋ย ตั้งแต่ก่อนแต่กี้คราวเมื่อปางปฐม แสนอุดมสมพรนั่งนอนสนุกล้น พวกพ่อตาหรือยายโสนบ่ตีตนเหินห่าง ทางอารามบ่ปล่อยไว้ วินัยห้ามบ่ล่วงเกิน ดำเนินตามของเขาถือเอาธรรมเป็นที่เพิ่ง จั่งพากันสุขเริง ตลอดเด็กหนุ่มน้อย สอนเว้ากะเชื่อฟัง ละเพิ่นจะว่าบ่มีโจรผู้ร้ายปล้นแย่งราวี ละบ่มีคนนับปีลื่นของหัวดื้อ บ่คือปัจจุบันแล้ว คันแนวคนสมัยใหม่บอกสอนกันกะบ่ได้ วินัยเขาบ่นับถือ เกิดเรื่องราวกันสู่มื้อ ถือโตใหญ่ถือโตดัง บ่มีฟังความกัน เกิดพาฟันแรงลาย ฝูงตายายก็ลืมถิ่มประเพณีฮีตเก่า ธรรมบ่ฟังวัดบ่เข้ามาเล่นเที่ยวกิน ศาสนาย้านขาดสิ้นกาย 2,000 ย้านมันหมิ่น พระอินทร์พรหมเพิ่นบ่พร้อม สอมดูทอนบัดต่อไป คอยเบิ่งเด้อคุณพ่อ บัดต่อไปภายหน้าสังขาราบ่มั่นแก่น คนสิเกิดยากแค้น สิเที่ยววิ่งแล่นขอ เดี๋ยวก็นั่งคอหม้อละวันแห่งความตาย พระบรมเพิ่นทำนายสิวุ่นวายพายซอย อายุคนสิยังหน่อย คอยดูหากบ่เชื่อ สิหักไม้หมิ่นมะเขือ สิพายเรือน้ำเข้ามาองค์สัมมา เพิ่นเว้า 10 ปีเฒ่าดอกแก่ตาย อันนี้แล้วหวีขอบอกน้องอายทั้งพ่อแม่ตายายอย่าสิหมายลืมข้องหีดเกาหลังแต่ข้าวกี่ถือสิ่งดีเอาไว้ทำวินัยอย่าได้ลวงปวงประชาพี่น้องให้โยนทิม เรื่องบ่ดี ให้โยนทิม เรื่องบ่ดี น้อยน้อย นา